สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้อยู่ที่ ชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ พอดีพาเด็กๆมา เที่ยวชายหาด ชะอำนะครับ ก็บรรยากาศวันหยุดนะฮะหยุดยาว4 วัน ก็ คึกคืนเหมือนเดิมนะครับ โอ้ที่นั่งเต็มเลย นะครับที่นั่งเต็มเลยแล้วก็ ดู นะครับคนมาเที่ยวเต็มเลย นะครับเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเพื่อนๆครับที่ ชายหาดชะอำนะครับหัวหินครับ มา นะครับ ก็ไม่ได้มานานแล้วฮะก็คึกคืนเหมือนเดิมนะครับ เด็กๆเล่นน้ำทะเลนะ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะเลยฮะ นะครับบรรยากาศชายหาด นะครับ นะครับวันหยุดพักผ่อนนะฮะ คนเยอะเลยนะครับ ก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะฮะ 4 โมงเย็นนะครับนักท่องเที่ยว ก็เต็มหาดนะฮะ เป็นไงเด็กน้อย คนนี้ใส่แว่นดำแล้ว เป็นไงครับ ปุ๊บปั๊บ ครับ
ชะอำจูบูจูบู ใครมา ไม่เห็นหน้า
ชะอำหัวหิน ชะอำเพชรบุรี นะครับเพชรบุรีหัวหิน
ไอ้แมลงไอ้แมวล่ะ
นะครับ